โอ้ยกินกินกินทุกคน น้องกินน้องกิน สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ หน้ายุ่งหัวยุ่งทั้งวันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำอาหารให้น้องหมาทานครั้งแรกนะคะ จะบอกว่า คนเลี้ยงเก่าของน้องลูกหมีนะคะเขาบอกว่าน้องทานอาหารเม็ด แต่ว่าเท่าที่เห็น Papapha คิดว่าเหมือนเขารอที่จะให้ Papapha ทำกับข้าวให้เขากิน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาโชว์ฝีมือการทำกับข้าวให้หมากินทีเนี้ยทุกคนก็จะพูดได้ว่า หมาแดกนะไม่ใช่หมาไม่แดกด้วย ถ้าหมาไม่แดกเราวันนี้ ไปพูดอีกทีนึงนะโอเค วันนี้เราจะทำตามใจฉันด้วยนะไม่มีสูตรตายตัว สิ่งที่อยากให้น้องกินเข้าไป <laughs> มีอะไรก็จะซื้อแล้วก็จะทำอย่างนั้นเลยอ๋อมันมากไปเดี๋ยวยังไงเราจะไปจ่ายตลาดกันนะคะก็จ่ายตลาดอาจจะถ่ายดูเบาๆอาจจะแบบว่ากลับมาบ้านแล้วค่อยถ่ายอายเขาเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้โควิดจะมาแบบทงมาถ่ายมาเสียงดงเสียงดังอะไรอย่างงี้ไม่ได้เดี๋ยวให้ดูแล้วกันว่าไปตลาดเราได้อะไรกลับคืนมาบ้างตามมาดูเลยค่ะ
ทาดานี่นะคะหมาของเราวันนี้ค่ะตัวสีดำ <laughs> นี่นะเราก็จะมีไก่สับค่ะแต่ตรงนี้จะเป็นแบบปนแบบเขาเรียกว่าไงกระดูกหน่อยๆอ่ะกระดูกตรงไอ้ข้อๆค่ะแล้วก็มีแครอทนะคะทุกคนแล้วก็มีนี่กวางตุ้ง แล้วก็มีไส้กรอกนะคะ Papapha คิดว่าเดี๋ยวจะเอาไส้กรอกสลับกับไข่เนาะแบบมื้อละมื้ออะไรอย่างเงี้ยส่วนอันนี้เราจะมาแจกแจงใส่ถุงทีละเล็กเล็กๆแล้วก็เก็บใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะผักนี่ไม่เป็นไรเนาะยังได้อยู่นะคะไส้กรอกก็ไม่เป็นอะไรเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวไปเตรียมของแล้วเดี๋ยวมาทำให้ดูค่ะ มาค่ะพอน้ำเดือดนะทุกคนเราเตรียมของแล้วนะเล็กๆน้อยๆก็คือว่าเรามีแค่นี้มีแครอทไส้กรอกแล้วก็ผักนี่สำหรับมื้อเดียวนะน้องกินจุมากทุกคนอันนี้เราแบ่งไก่แล้วเดี๋ยวตักไก่เข้าไปในนี้ก่อนนะล้วนๆล้วนๆให้เขาสุกๆนี่นะเราทำครั้งแรกเราไม่รู้ว่าน้องจะกินเยอะกินน้อยแค่ไหนนะ เราใส่ไก่ไปประมาณทัพพีเล็กๆเนี่ยแหละนะเราไม่ได้ใส่อะไรลงไปนะยังไม่ได้ใส่เพราะค่ะคิดว่าจะใส่เกลือนิดนึง ปรุงรสอะนะ ใส่เกลือ นิดเดียว ไหนเอ่ย ลงมาละ เราไม่ได้เอาน้ำเขาอยู่แล้วนะ เอางี้ทำให้ไก่สุกก่อนนะคะก่อนแรก เดี๋ยวพอไก่สุกแล้วใช่ไหมเราก็จะเอาทุกอย่างไปลวกแล้วก็มาแบบสับให้เขาเป็นแบบละเอียดละเอียดแล้วรวมกันดูซิว่าน้องจะกินหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองไปลวกทั้งหมดก่อนเนาะโอเคค่ะ Papapha เตรียมเรียบร้อยแล้วนะทุกคนแต่ Papapha คิดว่าอันเนี้ยมันมีกลิ่นหน่อยเดี๋ยว Papapha จะให้น้องลองชิมก่อนถ้าน้องกินไม่ได้เราจะไม่ใส่อันนี้เพราะมันมีกลิ่นค่ะกลิ่นผักอะนึกออกไหมถ้าไม่เคยกินมาก่อนอาจจะกินไม่ได้นะคะเดี๋ยวขอคว่ำอันนี้ก่อนแล้วให้น้องมาลองชิมก่อนนะคะหนูกินผักอันนี้ได้ไหม เอาหมาเขาจมูกเร็วเนาะเอาเขานั่งลงเลยเขากลัวความสูงกินผักอันนี้ได้ไหมลูกเหม็นไหม กินให้แม่ดูก่อน กินได้ไหมลูกกินได้ไหม อ่ะเดี๋ยวแม่หยิบให้อันนึงนี่อ่ะกินได้ไหมเห็นไหมเห็นไหมมันจะยากหน่อยนะผักขมอ่ะถ้าเขาไม่เคยกินอ่ะมันอาจจะยากหน่อยค่ะทุกคนเขากลัวความสูงมากบนนี้โต๊ะสูงอ่ะหนูลองกินซิผักกินไหม ดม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 เลียนิดนึงเลียนิดนึงทุกคนเพราะว่ามันด้วยความที่เขาเรียกว่าไงอ่ะมีกลิ่นของหมูอยู่ค่ะ เฮ้ยได้อยู่นะเหมือนเขาจะกินทุกคน โอเคเขาไม่ได้รังเกียจเท่าไหร่ถ้าเขาเอาลิ้นเลียๆมองไม่เห็นเนาะเดี๋ยวส่องก่อนโอเค เขาลิ้นเลียๆงั้นเราใส่แล้วกันเอาใส่มาเดี๋ยวคลุกเลย โอเคเราก็จะใส่ทุกอย่างลงไปนะจริงๆป้าพาจะชิมด้วยซ้ำ ว่ากะว่าเตรียมอันนี้มาไงซีอิ๊วขาว นี่อ่ะใส่ผักลงไป นี่คือได้ชามใหญ่เลยนะกะว่าจะไม่ใส่ข้าวค่ะทุกคน แต่ถ้ากินหมดนี่ก็เป็นสาวพรุ่งนี้เช้าเลยนะพูดตามตรงเดี๋ยวขอชิมก่อนนะเดี๋ยวขอป้าพาชิมก่อน <laughs> ชิมจริงดิพี่พาชิมชิมชิม โอเคเลยได้อยู่นะ มันเค็มเกลือแล้วทุกคน ขนาดใส่ไปนิดเดียวนะใช้ได้ โอเคเดี๋ยวเราจะมาให้น้องกินกันเลยอยากจะบอกทุกคนว่าป้าพาตื่นเต้นมากตื่นเต้นกว่าอัดคลิปครั้งแรกอีกกลัวเขาน้องไม่กินอ่ะกินไหมลูกกินไหมอ่ะเดี๋ยวแม่เอาปรับกล้องลงนะ กินไหมลูกโอ้ยกินกินกินทุกคนน้องกินน้องกิน <laughs> ตื่นเต้นอุ้ยกินใหญ่เลย ทุกคนน้องกินใหญ่เลย อ๋อน้องกลัวงั้นเดี๋ยวเอาน้องลงมาข้างล่างดีกว่าเนาะเอาไปกินข้างบนดีกว่าแต่มันจะมืดหน่อยทุกคนแต่น้องกินโอเคอยู่นะ โอเคนะคะเพราะว่าเขาจะห่วงนะเขาจะห่วงของกินอยู่นะ อุ้ยน่ากินน่ะ ดูก่อนจริงๆต้องให้น้องหวัดดีก่อนนะคะทุกคนน้องถึงจะแบบค่อยๆฝึกน้องเนาะเนี่ยให้น้องหวัดดีก่อนแล้วค่อยกินนะลูกนะ บอกตามตรงนะป้าพาอยากสอนน้องหวัดดีมากๆเลยนะคะ นั่งลงก่อน อุ้ยครู น้องลูกหมีนั่งลงก่อนลูกนั่งลงนั่งลงก่อนเร็ว นั่งลงก่อน อ่ะนั่งลงนั่งลงอ่ะแม่ขอมือก่อนสวัสดีค่ะเห็นไหมยากเห็นไหมทุกคนเพราะว่าน้องมีอายุเยอะแล้ว สวัสดีค่ะมาแม่ขอมือก่อนเร็ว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 นั่งลงเร็ว เร็ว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 นั่งลงก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่ดีกว่าทุกคนน้องหิวอ่ะ มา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 โอ้โอ้โอ้อ่ะแม่ให้ละแม่ให้ละมา มาเร็วลูกหมีมา ลูกหมีมาเร็ว มาเร็ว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 อ่ะแม่ให้กินแล้วแม่ให้กินละ โอ้โหง้อกินก็ยังยากทุกคน เดี๋ยวจะให้หวัดดีอีกลูกหมีบอกผักอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เหมือนน้องเลือกกินแต่หมูเลยนะ <laughs> ไก่ไก่ไม่ใช่หมู เดี๋ยวลองมาดูนะว่าน้องจะกินหมดไหมทุกคน และเขาจะเหลืออะไรไว้ให้เราบ้างนะ เขาเลือกกินหรือเปล่านะแปลกมากๆเลย ถ้าเป็นอาหารกับข้าวคนเนี่ย น้องจะกินเลยนะทุกคน แต่ถ้าเป็นอาหารเม็ด น้องจะคาบมาวาง แล้วค่อยกิน เหมือนไม่ชอบอาหารเม็ดอะเหมือนเบื่ออะไรเงี้ย อันนี้ก็เหมือนเลือกๆอยู่นะ แต่กินในชามค่ะ อันนี้ยังถือว่าโอเคนะ <laughs> ก็โอเคนะ ถือว่า <laughs> ไม่เสียหลายที่แม่ไปตลาดนะคะ <laughs> ไม่เคยทำกับข้าวเลย ทำไม่ค่อยจะเป็นนะคะทุกคน น้องกินนี่คือดีใจมากๆแล้วนะคะ ติดปากอะไรลูก ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เนาะ ใครเลี้ยงหมาพันธุ์นี้ก็มาแชร์กันบ้างนะ ว่าเอาอะไรให้น้องกินเป็นอาหารบ้างนะคะ จะได้แบบหลากหลายเนาะ ดูท่าแล้วจะไม่ชอบผักใบเขียวเท่าไหร่ แครอทยังพอได้ค่ะทุกคน เขาคายออกมาเพราะว่ามันค่อนข้างเหนียว ก้านเขาอะค่ะ แต่ว่าใบอะคงจะกินได้อยู่ ถ้าไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บกัน โอ้ยน่ารักจังเลยเนี่ย ค่ะทุกคน น้องกินหมดเลยอ่ะ ผักเผือกก้านเกินก็กินนะ เยอะนะเนี่ยไม่ใช่น้อย สงสัยเหม่อๆกินหมดเลยนะเนี่ยทุกคน โอ้โห ดีใจ เดี๋ยวทำให้กินอีกพรุ่งนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย นุ้ย ฉี่ตรงจุดด้วย น่ารัก ฉี่ตรงจุด